วันนี้จะพาทุกคนเที่ยวภูพานน้อยนะคะ ภูพานน้อย หนองบัวลำภูค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นลานชมวิวนะ เดี๋ยวจะพาไปลานชมวิวนะคะ ภูพานน้อยนี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองหนองบัวลำภูนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครมาต้องมาเช็คอินนะคะ หรือว่าถ้าเผื่อมีเพื่อนๆมาจากต่างจังหวัดหรือว่าหนองบัวลำภูมีที่เที่ยวไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงภูพานน้อยเป็นอันดับแรกนะคะ เป็นอันดับต้นๆเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เชิงระบบนิเวศนะคะ เป็นแบบเที่ยวธรรมชาตินะมีลานกางเต็นท์ให้นะคะ มีจุดชมวิวสวยๆให้ชมนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็น่าเที่ยวค่ะ อากาศก็จะเย็นสบายนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนที่อากาศแบบหนาวมากก็หนาวเหมือนกันนะคะ หมอกก็เยอะด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ ไปจุดชมวิว เป็นสะพานค่ะทำเป็นสะพานเดินไปถึงจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ จุดชมวิวตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นลานชมวิวเนาะก็จะเห็นเมืองหนองบัวลำภูทั้งหมดเลยนะคะ อยู่บนภูเขา ตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณลานชมวิวนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเช้านะคะที่เรามานะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ หรือว่าจุดเช็คอินนะคะ บรรยากาศดีค่ะ น่ามาเที่ยวมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวชมด้วยกันนะคะ
แรงเนาะอีกบ่คะ
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวเมืองหนองบัวลำภูนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ สวยงามค่ะ มีที่กางเต็นท์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ หรือว่าเราจะมาเที่ยวแบบเดินทางไปกลับก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนะคะ มาได้สะดวกสบายค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ ก็จะเห็นทะเลหมอกนะคะ สวยๆค่ะ